สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเครื่องดื่มชนิดหนึ่งดีกว่า ที่แบบว่าดูเผินๆอาจจะธรรมดานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพิเศษกว่าที่คิดไว้เยอะเลย นั่นก็คือน้ำตะไคร้ใบเตยนั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ คือแบบเวลาที่อยากดื่มอะไรที่มันสดชื่นชื่นๆแต่ก็เบื่อน้ำอัดลมแล้ว จะดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว มันก็อาจจะจืดชืดไปหน่อยใช่ไหมครับ โอ้โห เป็นโจทย์ที่เหมือนจะง่ายนะ แต่หาคำตอบที่ลงตัวเป๊ะๆเนี่ยก็ยากเหมือนกัน และคำตอบก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ น้ำตะไคร้ใบเตยนี่แหละ หลายคนคงคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ เพราะเป็นเครื่องดื่มต้อนรับตามสปาหรูๆหรือโรงแรมดีๆ คือแค่ได้กลิ่นหอมๆที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเนี่ย ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้ว บวกกับรสชาติที่ดื่มง่ายสดชื่นทำให้เครื่องดื่มแก้วนี้กลายเป็นตัวเลือกที่ โอ้โห perfect เลยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าในเครื่องดื่มแก้วเนี่ยมันมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้าง มาดูกันเลยครับว่าส่วนผสมหลัก สอง อย่างของมันเนี่ยมีประโยชน์อะไรกันแน่ พอมาดูเทียบกันแบบเนี้ยจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือมันเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากๆ ฝั่งตะไคร้เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องช่วยระบบย่อยอาหารเลย ใครที่รู้สึกท้องอืด ท้องเฟ้อ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากทำให้รู้สึกสบายท้องขึ้นเยอะเลยครับ ในขณะเดียวกันใบเตยก็เข้ามาเสริมทัพ ไม่ใช่แค่ให้กลิ่นหอมๆนะครับ แต่ยังช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย โอ้โห เรียกว่าเสริมกันได้ดีจริง ๆ ใช่เลยครับ พอเห็นประโยชน์แบบนี้แล้ว มันก็เลยไม่ใช่แค่เครื่องดื่มดับกระหายธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วไงครับ แต่มันเหมือนเป็นยาบำรุงชั้นดีที่มาในรูปแบบของเครื่องดื่มที่อร่อยมากๆครับ คือดื่มแล้วได้ทั้งความสดชื่น แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพไปด้วย จนบางทีอาจจะทำให้เราลืมไปเลยว่า เคยชอบดื่มน้ำหวานๆตามท้องตลาดนะครับ โอเค รู้ประโยชน์กันไปแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ แล้วเราควรจะดื่มตอนไหนล่ะ ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด เอาล่ะ มาดูกันครับว่าจังหวะเวลาเนี่ยมันส่งผลกับเครื่องดื่มนี้ยังไงบ้าง เรื่องเวลานี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คือถ้าเราดื่มตอนเช้า ลองดื่มแบบอุ่นๆดู มันจะเหมือนการปลุกร่างกาย ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้นครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมาดื่มหลังมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อที่แบบว่าจัดหนักของทอดของมันมา น้ำตะไคร้จะช่วยลดอาการแน่นท้องได้ดีเลยครับ หรือถ้าเป็นก่อนนอน แค่กลิ่นหอมอ่อนๆของมันเนี่ยก็ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย หลับสบายขึ้นเยอะเลย และนี่คือส่วนที่ดีที่สุดเลยครับ เครื่องดื่มที่ดูดี ดูแพง เหมือนต้องไปดื่มตามสปาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทำง่ายมากๆที่บ้านเราเองนี่แหละ คือมันเป็นภูมิปัญญาบ้านๆเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆเลยสักบาท ดูสิครับ ขั้นตอนมันมีแค่นี้จริง ๆ ง่ายแบบง่ายมากๆ แค่ทุบ มัด ต้ม จบเลย คือทุบตะไคร้พอให้ช้ำๆกลิ่นจะได้ออก เอาใบเตยมามัดรวมกัน แล้วก็โยนลงหม้อต้ม แป๊บเดียวไม่ถึง สิบห้า นาที ก็ได้เครื่องดื่มสมุนไพรหอมๆมาดื่มแล้ว ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ใช่ครับ ไม่ต้องเตรียมของอะไรให้วุ่นวายเลย เพราะว่าวัตถุดิบหลักๆ เนี่ย มันมีแค่ตะไคร้กับใบเตยสองอย่างนี้เท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นของที่หาซื้อง่ายมากๆตามตลาด แล้วราคาก็โห ถูกสุดๆอยู่แล้วครับ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำไม่ได้ ไม่ต้องมี skill ทำอาหารระดับเชฟ ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ ใครๆก็ทำได้ แล้วข้อดีของการทำเองคืออะไรครับ คือมันสะอาด ปลอดภัย และที่สำคัญเราคุมความหวานเองได้ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย หรือใครชอบหวานเล็กน้อยก็เติมได้ตามใจชอบ ดีมากๆเลยครับ พอฟังมาถึงตรงนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าน้ำตะไคร้ใบเตยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เครื่องดื่มจริง ๆ มันเหมือนเป็นการชวนให้เรากลับมาดูแลตัวเอง ด้วยวิธีที่มันง่ายแสนง่าย เป็นภูมิปัญญาดีๆที่เราทำได้ทุกวันเลยครับ สรุปอีกทีนะครับ มันคือเครื่องดื่มดับกระหายชั้นเยี่ยมเลย ที่อัดแน่นไปด้วยประโยชน์ดีๆ จากสมุนไพร แถมยังทำง่าย เร็ว แล้วก็ประหยัดเงินอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางลัดสู่สุขภาพดี ที่ทั้งอร่อยแล้วก็ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วมันยังมีความลับดีๆ ด้านสุขภาพอะไรอีกบ้างไหมนะ ที่มันซ่อนอยู่ในของใกล้ ๆ ตัวเราที่เราอาจจะมองข้ามไป บางทีถ้าเราลองหันกลับมามองสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัวเรา ความลับของการมีสุขภาพที่ดี มันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็ได้นะครับ